การตีความและขยายความพระราชดำรัส
เอาละครับมีความเห็น
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
แย้งอยู่บ้างบางส่วนนะแต่ส่วนใหญ่ ดูแล้วท่านผู้ชมของรายการนี้ก็มีความสุข
10 ที่ว่า น้ำใจและจิตใจของชาวไทยเป็นเลิศ
นะฮะ
เราต้องรักษาความดีความเมตตา ความรักและซื่อตรงต่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องร่วมชาติเห็นใจกันทำในสิ่งที่ดี และมีน้ำใจต่อกัน นั้นเป็นหลักธรรมที่สำคัญยิ่งและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนไทยทุกคน การตีความพระราชดำรัส น้ำใจและจิตใจของชาวไทยเป็นเลิศ นี่คือการยกย่องคุณสมบัติอันดีงามของคนไทย ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นและพร้อมจะช่วยเหลือกัน รักษาความดีความเมตตา ความรักและซื่อตรง เป็นการเน้นย้ำถึงคุณธรรมพื้นฐานที่คนไทยควรยึดถือปฏิบัติ ต่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องร่วมชาติ เป็นการตอกย้ำความสำคัญของความรักชาติ และความสามัคคีของคนในชาติ เห็นใจกันทำในสิ่งที่ดี และมีน้ำใจต่อกัน เป็นการกระตุ้นให้คนไทยทุกคนมีจิตใจที่ดีงาม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ความหมายเชิงลึก พระราชดำรัสนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นคำพูด แต่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่พระองค์มีต่อสังคมไทย พระองค์ทรงต้องการให้สังคมไทยเป็นสังคมที่อบอุ่น มีความรักความเมตตาและความสามัคคี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสุขและความเจริญของประเทศชาติ การนำไปปฏิบัติ เราสามารถนำพระราชดำรัสนี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้หลายวิธี เช่น การให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้สิ่งของการให้ความช่วยเหลือหรือการให้กำลังใจ การแบ่งปัน การแบ่งปันความรู้ประสบการณ์หรือทรัพย์สิน การเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจความรู้สึกของผู้อื่น การทำความดี การทำสิ่งที่ดีต่อส่วนรวมเช่นการรักษาความสะอาด การช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข การเคารพในความแตกต่างหลากหลาย และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข สรุป พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นหลักธรรมที่ควรค่าแก่การนำไปปฏิบัติ และเป็นแนวทางในการสร้างสังคมไทยที่ดีงาม หากเราทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติตามพระราชดำรัสนี้ ประเทศไทยของเราจะต้องมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน คำถามเพิ่มเติม คุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพระราชดำรัสนี้หรือไม่ คุณอยากทราบวิธีการนำพระราชดำรัสนี้ไปปฏิบัติในชีวิต
แบบ big transition เลยนะ ต่อด้วย kickflip indy
น้ำใจและจิตใจของชาวไทยเป็นเลิศ
ollie one foot ว้าว
เราต้อง
gap to nose grind โอ้เลือกที่จะเล่นท่ายากกว่าเดิมนะครับ
รักษาความดี
เล่นในจุดยากทีเดียวนะ
รอบที่แล้ว ใช่ครับ รอบที่แล้วพลาดท่าเมื่อกี้ไปนะครับ แต่รอบนี้เอาอยู่ มาต่อด้วย front Smith grind kickflip indy to fakie ว้าว
น้ำใจและจิตใจของชาวไทยเป็นเลิศ เราต้องรักษาความดี ความเมตตา ความรัก และซื่อตรงต่อชาติบ้านเมือง และพี่น้องร่วมชาติ เห็นใจกัน ทำในสิ่งที่ดี และมีน้ำใจ ต่อกัน พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10
การตีความและขยายความพระราชดำรัส พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ว่า น้ำใจและจิตใจของชาวไทยเป็นเลิศ เราต้องรักษาความดีความเมตตา ความรักและซื่อตรงต่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องร่วมชาติเห็นใจกันทำในสิ่งที่ดี และมีน้ำใจต่อกัน นั้นลึกซึ้งและทรงคุณค่าอย่างยิ่ง การตีความเบื้องต้น น้ำใจและจิตใจของคนไทยเป็นเลิศ พระองค์ทรงชื่นชมในคุณธรรมอันดีงามของคนไทย ที่เปี่ยมด้วยน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักษาความดี เราควรปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีงาม สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ความเมตตา การมีเมตตาต่อผู้อื่นหมายถึงการเห็นอกเห็นใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ความรัก ความรักชาติบ้านเมืองและความรักต่อเพื่อนมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สังคมมีความสุข ความซื่อตรง การซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่และต่อผู้อื่นเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคม เห็นใจกัน การเห็นอกเห็นใจผู้อื่นในยามที่เขาเดือดร้อน ทำในสิ่งที่ดี การกระทำที่ดีงามจะส่งผลดีต่อตนเองและผู้อื่น มีน้ำใจต่อกัน การมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม ความหมายที่ลึกซึ้งกว่า การเป็นคนดี พระองค์ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเป็นคนดี การมีคุณธรรมจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคม ความสามัคคี การมีน้ำใจและความเห็นอกเห็นใจต่อกัน จะนำไปสู่ความสามัคคีของคนในชาติ การพัฒนาประเทศ การรักษาคุณธรรมจริยธรรมจะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การปฏิบัติตามพระราชดำรัสจะทำให้สังคมมีความสุขสงบสุขและน่าอยู่ การนำไปปฏิบัติ เราทุกคนสามารถนำพระราชดำรัสนี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โดยเริ่มจากการปรับปรุงตนเองให้เป็นคนดี มีน้ำใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นอกจากนี้เราสามารถร่วมมือกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม โดยการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ เช่นการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน การรักษาความสะอาด และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สรุป พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นแนวทางที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของคนไทยทุกคน การปฏิบัติตามพระราชดำรัสจะช่วยให้เราเป็นคนดีมีความสุขและสามารถสร้างสรรค์สังคมที่ดีงามได้